คุณรู้ไหมคะว่า ใบบัวบกที่เราเห็นขายตามตลาด ราคาแค่ 10-20 บาท นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกันใหญ่ เพราะพบว่าใบบัวบกธรรมดาธรรมดาบ้านเรา มันมีพลังพิเศษในการบำรุงสมองที่น่าทึ่งมากค่ะ เขาค้นพบว่าใบบัวบกช่วยเพิ่มสารที่เป็นเหมือนปุ๋ยบำรุงเซลล์สมองทำให้ความจำดีขึ้น สมาธิดีขึ้น ลดความเครียด และยังช่วยชะลอความเสื่อมของสมองอีกด้วย ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทานากะ จะพาคุณมาค้นพบ 3 สิ่งสำคัญ 1. ใบบัวบกช่วยบำรุงสมองได้อย่างไร 2. เคล็ดลับเพิ่มการดูดซึม แค่เติมสิ่งหนึ่งที่มีในครัวทุกบ้าน และ 3. สูตรง่ายๆ ที่ทำได้ทันที ไม่ยุ่งยากไม่แพง เราจะมาเปิดเผยความล้ำของสมุนไพรแห่งการเยียวยาสมองที่คนโบราณใช้มานาน และวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าได้ผลจริง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ เรื่องใบบัวบกที่เราเห็นกันทั่วไป ราคาไม่แพง มีขายตามตลาดแถวบ้าน ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจมันขนาดนี้ล่ะคะ มันช่วยบำรุงสมองได้จริงๆหรอคะ
สวัสดีครับคุณนุ่น และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องใบบัวบกนี่น่าตื่นเต้นมากครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมใบบัวบกถึงพิเศษขนาดนี้ ใบบัวบกมีสารสำคัญที่เรียกว่า triterpenoids โดยเฉพาะ asiaticide และ madecassoside ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติพิเศษมาก งานวิจัยล่าสุดจากอิตาลีในปี 2020 พบว่าเมื่อให้หนูทดลองกินสารสกัดจากใบบัวบก สมองของมันมีการเพิ่มขึ้นของสารสำคัญที่ชื่อว่า BDNF หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายๆ มันคือสารบำรุงเซลล์สมอง เหมือนปุ๋ยที่ช่วยให้ต้นไม้เติบโต BDNF ช่วยให้เซลล์สมองแข็งแรง เชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือช่วยให้สมองสร้างเซลล์ใหม่ได้ โดยเฉพาะในสมองส่วนที่ควบคุมความจำ การตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ ที่น่าตื่นเต้นคือ ในการทดสอบความจำของหนูเหล่านั้น พวกมันสามารถจดจำวัตถุใหม่ได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ
ว้าว สารบำรุงเซลล์สมองนี่ฟังดูสำคัญมากเลยค่ะ แปลว่าใบบัวบกช่วยให้สมองเราสร้างเซลล์ใหม่ได้ และทำให้เซลล์เดิมแข็งแรงขึ้นด้วย นี่เหมือนกับว่าเราเติมน้ำมันเครื่องให้กับสมองเลยใช่ไหมคะ แล้วนอกจากเรื่องความจำแล้ว มันยังช่วยอะไรอีกไหมคะลุงหมอ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือเรื่องของ oxidative stress หรือความเครียดออกซิเดชันในสมอง ลองนึกภาพนะครับ ทุกวันสมองของเราทำงานหนักมาก ใช้ออกซิเจนเยอะมาก และเมื่อใช้ออกซิเจนก็จะเกิดสารพิษที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ เหมือนควันไอเสียจากรถยนต์ ถ้าสะสมมากเกินไป มันจะทำลายเซลล์สมองทำให้สมองเสื่อมเร็วขึ้น และใบบัวบกก็มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความเสื่อมของเซลล์สมอง สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยปรับปรุงการทำงานของไมโตคอนเดรีย หรือโรงไฟฟ้าของเซลล์ทำให้เซลล์สมองมีพลังงานเพียงพอในการทำงานได้ดีขึ้นครับ
ข้อมูลที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แปลว่าใบบัวบกไม่ได้แค่ช่วยเรื่องความจำ แต่ยังช่วยป้องกันสมองจากความเสียหาย ช่วยให้เซลล์สมองมีพลังงาน และยังลดการอักเสบอีกด้วย ถ้าให้นุ่นสรุปให้คนฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือ ใบบัวบกทำงาน 3 อย่างใหญ่ ๆ ในสมอง 1. เพิ่มสาร BDNF ที่บำรุงเซลล์สมอง 2. ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันและลดอนุมูลอิสระที่ทำลายสมอง และ 3. ช่วยให้โรงไฟฟ้าของเซลล์ หรือไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีขึ้น ผลที่ได้คือ ความจำดีขึ้น สมาธิดีขึ้น และสมองแข็งแรงขึ้น แต่นุ่นสงสัยว่าถ้าใบบัวบกดีขนาดนี้ แล้วเราจะกินอย่างไร เพราะหลายคนเคยกินแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผล และถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ได้รับความรู้ใหม่ๆ แบบนี้ กดไลค์ให้กำลังใจนุ่นและลุงหมอหน่อยนะคะ และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ที่อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องความจำได้รับความรู้ดีๆ ไปด้วยกัน เดี๋ยวลุงหมอจะมาเปิดเผยความลับที่หลายคนยังไม่รู้ว่าทำไมกินใบบัวบกแล้วไม่เห็นผล และจะแก้ยังไงค่ะ
คำถามนี้สำคัญมากเลยครับคุณนุ่น และนี่คือสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ ความจริงคือ เมื่อเรากินใบบัวบก ไม่ว่าจะเป็นใบสดหรือสารสกัด ร่างกายเราดูดซึมสารสำคัญเข้าไปได้เพียงเล็กน้อยมากครับ งานวิจัยพบว่าสารเมดิคาโซไซด์และอาเซียติโคไซด์ซึ่งเป็นสารสำคัญหลักในใบบัวบก ร่างกายดูดซึมได้เพียง 16-30%เท่านั้น นี่หมายความว่าถ้าคุณกินใบบัวบก 100 มิลลิกรัม ร่างกายจะได้รับประโยชน์จริง ๆ แค่ 16-30 มิลลิกรัมเท่านั้น อีก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกขับออกไปโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยครับ
โอ้โห นี่แปลว่าเราเสียสารสำคัญไปมากกว่าครึ่งเลย และทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะลุงหมอ
เรื่องนี้เกี่ยวกับกระบวนการในร่างกายครับ ตัวสารที่อยู่ในใบบัวบก เป็นสารประเภทที่เรียกว่าไกลโคไซด์สารพวกนี้มีโมเลกุลน้ำตาลติดอยู่ทำให้ตัวโมเลกุลใหญ่มาก ลำไส้ของเราดูดซึมได้ยาก ร่างกายต้องใช้เชื้อแบคทีเรียในลำไส้ช่วยตัดส่วนน้ำตาลออกก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นสารที่เรียกว่า asiatic acid และ madecassic acid ซึ่งเป็นรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าประมาณ 50% แต่ปัญหาคือกระบวนการเปลี่ยนรูปนี้ใช้เวลานาน และไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดเสมอไป ขึ้นอยู่กับเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ของแต่ละคน สุขภาพของระบบย่อยอาหาร และอีกหลายปัจจัย นี่คือเหตุผลว่าบางคนกินแล้วรู้สึกได้ผล แต่บางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือร่างกายเราต้องทำงานหนักมาก ในการเปลี่ยนสารจากใบบัวบกให้เป็นรูปแบบที่ใช้ได้ และกระบวนการนี้ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ100%ฟังดูเหมือนเราเสียประโยชน์ไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงดีล่ะคะ มีวิธีที่จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นไหม นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงกำลังคิดเหมือนกันว่า ถ้ารู้แล้วว่าดูดซึมได้น้อย แล้วเราจะเพิ่มการดูดซึมได้อย่างไร
นี่แหละครับคุณนุ่นคำถามที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะนักวิจัยได้ค้นพบวิธีง่ายๆ ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมใบบัวบกได้อย่างมาก และวิธีเหล่านี้ทำได้ง่ายมาก ใช้สิ่งที่มีในครัวทุกบ้าน วิธีแรกที่ได้ผลดีมากคือ การกินใบบัวบกร่วมกับพริกไทยดำหรือสารที่เรียกว่าไพเพอรีน งานวิจัยจากประเทศไทยพบว่าเมื่อทดลองให้สัตว์กินสารสกัดจากใบบัวบก ร่วมกับไพเพอรีน ระดับสารสำคัญในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไพเพอรีนมีกลไกการทำงาน2อย่างครับ อย่างแรกคือมันช่วยเพิ่มการดูดซึมในลำไส้ทำให้สารจากใบบัวบกผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้น อย่างที่สองคือมันช่วยชะลอการทำงานของเอนไซม์ในตับ ที่จะรีบกำจัดสารเหล่านี้ทิ้งทำให้สารสำคัญอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นทำงานได้เต็มที่ขึ้น และที่น่าสนใจคือ คุณไม่ต้องใช้พริกไทยดำเยอะหรอกครับ แค่โรยนิดหน่อย พอให้มีรสเผ็ดนิดๆก็เพียงพอแล้ว
ว้าว พริกไทยดำที่เรามีอยู่ในครัวทุกบ้าน กลับมีพลังพิเศษขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วนอกจากพริกไทยดำแล้ว มีอะไรอีกไหมคะ ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึม
มีครับ อีกหนึ่งสารที่น่าสนใจคือเคอร์คิวมิน ซึ่งมาจากขมิ้นชัน งานวิจัยเดียวกันพบว่าเมื่อกินใบบัวบกร่วมกับเคอร์คิวมิน การดูดซึมก็ดีขึ้นเช่นกัน เคอร์คิวมินกับไพเพอรีนทำงานคล้ายกัน คือช่วยให้ร่างกายดูดซึมและใช้ประโยชน์จากสารสำคัญได้ดีขึ้น และที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งครับ คือการกินใบบัวบก พร้อมกับอาหารที่มีไขมันดี เพราะสารสำคัญในใบบัวบก โดยเฉพาะตัวที่ร่างกายดูดซึมได้ดี คือ acetic acid และ madecassic acid เป็นสารที่ชอบละลายในไขมัน ถ้าเรากินพร้อมกับไขมันดีๆ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว อะโวคาโด หรือแม้กระทั่งนมสด การดูดซึมจะดีขึ้นมาก เหมือนกับว่าไขมันเป็นพาหนะที่ช่วยขนสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นครับ
นี่ข้อมูลที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ แปลว่าถ้าเราอยากได้ประโยชน์จากใบบัวบกเต็มที่ เราควรกินพร้อมกับพริกไทยดำหรือขมิ้นชัน และกินพร้อมกับอาหารที่มีไขมันดี แล้วลุงหมอคะ คนฟังหลายคนคงสงสัยว่า แล้วเรื่องการเลือกซื้อใบบัวบกล่ะคะ ตอนนี้มีทั้งใบสด ผงแห้ง และสารสกัดแคปซูล แบบไหนจะดีที่สุดคะ
คำถามดีมากครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะคุณภาพของใบบัวบกแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ใบบัวบกสดที่เราซื้อจากตลาด มีข้อดีคือสดใหม่ ราคาไม่แพง และมีสารอาหารอื่น ๆ ติดมาด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินผักหรือทำน้ำปั่น ส่วนผงแห้งนั้นสะดวกกว่าใบสด เก็บได้นาน แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความไม่สม่ำเสมอของสารสำคัญ บางยี่ห้ออาจจะมีสารสำคัญสูง บางยี่ห้ออาจจะต่ำ ส่วนสารสกัดแบบมาตรฐาน มีข้อดีคือมีการควบคุมปริมาณสารสำคัญอย่างชัดเจน เช่น บอกว่ามีไตรเทอร์พีนอยด์ไม่ต่ำกว่า 80% หรือมีในปริมาณที่แน่นอน สารสกัดพวกนี้ถูกใช้ในงานวิจัยทางคลินิกทั้งหมด ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ผลแน่นอน สารสกัดมาตรฐานก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
แล้วเวลาเราไปซื้อเราควรดูอะไรบนฉลากบ้างคะ
ดีมากเลยครับที่ถาม สิ่งสำคัญที่ต้องดูคือ ต้องมีคำว่า standardized extract หรือสารสกัดมาตรฐาน และต้องระบุชัดเจนว่ามี triterpenoids หรือสารสำคัญเท่าไหร่ เช่น triterpenoids ไม่ต่ำกว่า 80%หรือมี asiaticoside และ madecassoside รวมกันเท่าไหร่ ถ้าฉลากไม่ระบุชัดเจนแบบนี้ มันอาจจะเป็นแค่ผงใบบัวบกธรรมดาที่บดละเอียด ซึ่งอาจจะมีสารสำคัญน้อยมากครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ควรเลือกยี่ห้อที่มีชื่อเสียง มีการผลิตที่ได้มาตรฐาน เพราะการสกัดที่ดีต้องใช้เทคโนโลยีและการควบคุมคุณภาพที่ดีครับ
แล้วเรื่องขนาดล่ะคะ เราควรกินเท่าไหร่ต่อวัน ถึงจะได้ผลแต่ไม่มากเกินไปค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากครับ จากงานวิจัยทางคลินิก ขนาดที่แนะนำคือ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมของสารสกัดมาตรฐานต่อวัน หรือถ้าเป็นใบสดก็ประมาณ 1 กรัมถึง 2 กำมือ แบ่งกินวันละ 2 ครั้ง แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่ว่ายิ่งกินเยอะยิ่งดีนะครับ การกินมากเกินไปอาจจะทำให้ง่วงมากเกินไป หรือมีผลข้างเคียงอื่น ๆ ได้ ดังนั้นควรเริ่มต้นจากขนาดต่ำก่อน สังเกตร่างกายของเรา และที่สำคัญคือต้องกินอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ใช่กินวันนี้หยุด 3 วัน เพราะสารสำคัญในใบบัวบกต้องสะสมในร่างกายสักระยะหนึ่ง ถึงจะเห็นผลชัดเจนครับ
ถ้าให้นุ่นสรุปให้คนฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือ ถ้าเราอยากให้ใบบัวบกทำงานได้เต็มที่ เราต้องทำ3สิ่ง 1. กินพร้อมกับพริกไทยดำหรือขมิ้นชันเพื่อเพิ่มการดูดซึม 2. กินพร้อมกับอาหารที่มีไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือนม และ 3. เลือกซื้อสารสกัดมาตรฐานที่ระบุปริมาณสารสำคัญชัดเจน แล้วกินในขนาด 500-1,000 มิลลิกรัมต่อวันอย่างสม่ำเสมอ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาที่ลุงหมอแชร์ให้มีประโยชน์มากๆ กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้รับความรู้ดีๆ ไปด้วยกัน และอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอนะคะ เดี๋ยวลุงหมอจะมาบอกสูตรลับ 3 วิธีง่ายๆ ที่ทำได้ทันที ไม่ยุ่งยาก ไม่แพง และได้ประโยชน์จากใบบัวบกเต็มที่ มาดูกันต่อเลยค่ะ
ผมจะบอกวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ทันที ผมมีสูตร 3 แบบให้เลือก แต่ละแบบก็ง่ายมาก เริ่มจาก สูตรแรกสำหรับคนที่ชอบดื่มของสดๆ ตอนเช้า ให้ลองทำน้ำปั่นใบบัวบก เอาใบบัวบกสดสักหนึ่งกำล้างให้สะอาด ใส่ในเครื่องปั่น พร้อมกับน้ำเปล่าครึ่งแก้ว เติมน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ บีบมะนาวเล็กน้อย แล้วที่สำคัญคือโรยพริกไทยดำนิดหน่อย แค่เล็กน้อยพอให้มีรสเผ็ดนิดๆ ปั่นให้ละเอียด ดื่มตอนเช้าหลังอาหาร น้ำผึ้งและน้ำมะนาวให้วิตามินซีและความหวานธรรมชาติ พริกไทยดำช่วยเพิ่มการดูดซึม และถ้าอยากให้ดีขึ้นอีก ลองเติมน้ำมันมะพร้าวสักหนึ่งช้อนชา หรือใส่อะโวคาโดครึ่งลูกลงไปปั่นด้วย จะได้ไขมันดีที่ช่วยการดูดซึมอีกด้วยครับ
สูตรนี้ฟังดูอร่อยและได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะคะ แล้วสูตรที่2ล่ะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบรสใบบัวบกมากนัก
สูตรที่ 2 ครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากสะดวกสบาย คือการใช้สารสกัดแบบแคปซูล เลือกซื้อสารสกัดมาตรฐานที่มีไทรเทอร์เพนอยส์ไม่ต่ำกว่า 80%กินวันละ 500 มิลลิกรัม หรือตามที่ระบุบนฉลาก แบ่งกินวันละ 2 ครั้ง หลังอาหารเช้าและอาหารเย็น แต่มีเคล็ดลับครับ ก่อนกินแคปซูลให้กินอาหารที่มีไขมันดีก่อน เช่น ดื่มนมสดสักแก้วหนึ่ง หรือกินอะโวคาโดสักครึ่งลูก หรือถ้าชอบกินไข่ตอนเช้า ก็กินแคปซูลหลังอาหารที่มีไข่ด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ถ้าคุณกินขมิ้นชันอยู่แล้ว หรือชอบดื่มชาขมิ้น ให้ดื่มชาขมิ้น พร้อมกับการกินแคปซูลใบบัวบก จะช่วยเสริมฤทธิ์กันและกันได้ดีมากครับ และสูตรที่ 3 ครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มของอุ่นๆก่อนนอน ทำนมใบบัวบกอุ่น อุ่นนมสด1แก้ว ใส่ผงใบบัวบก1ช้อนชา หรือถ้ามีสารสกัดก็เปิดแคปซูลเทผงลงไป เติมน้ำผึ้งนิดหน่อย โรยพริกไทยดำเล็กน้อย แล้วโรยผงขมิ้นชันนิดหน่อยด้วย กวนให้เข้ากัน ดื่มก่อนนอนประมาณ 30 นาที นมให้ไขมันที่ช่วยการดูดซึม พริกไทยและขมิ้นเพิ่มประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือ นมอุ่นยังช่วยให้นอนหลับสนิทอีกด้วย บวกกับใบบัวบกมีสรรพคุณช่วยลดความเครียด ดื่มก่อนนอนจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย นอนหลับดี ตื่นมาสดชื่นครับ
3 สูตรนี้ล้วนแล้วแต่ทำง่ายมากเลยนะคะ และลุงหมอคะ ถ้าเราทำตามสูตรเหล่านี้ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผลคะ
ครับคุณนุ่น จากงานวิจัยทางคลินิก ผลเบื้องต้นจะเริ่มเห็นได้ใน 4-6 สัปดาห์แรก คุณจะรู้สึกว่านอนหลับดีขึ้น ความเครียดลดลง สมาธิดีขึ้นเล็กน้อย ส่วนผลเต็มที่ต่อความจำและการทำงานของสมองต้องใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือน การศึกษาที่ให้กินนาน 18 เดือนนั้น ผู้เข้าร่วมการศึกษามีความจำที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนมาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องกินอย่างสม่ำเสมอครับ เพราะสารสำคัญต้องสะสมในร่างกายสักระยะหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากครับ คือเรื่องความปลอดภัย แม้ว่าใบบัวบกจะปลอดภัยโดยทั่วไป แต่ไม่แนะนำให้กินติดต่อกันเกิน 6 สัปดาห์ ควรพักอย่างน้อย 2 สัปดาห์ ระหว่างการใช้เพื่อให้ร่างกายได้พัก และสำหรับผู้ที่กำลังกินยานอนหลับ หรือยาลดความวิตกกังวลอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะใบบัวบกอาจจะทำให้ง่วงมากขึ้นได้ครับ
ขอบคุณลุงหมอมากค่ะ ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งวิธีใช้และข้อควรระวัง ตอนนี้เรามีสูตรง่ายๆ 3 แบบให้เลือก น้ำปั่นใบบัวบกตอนเช้า แคปซูลพร้อมอาหารมีไขมัน หรือนมใบบัวบกอุ่นก่อนนอน ทุกสูตรต้องมีพริกไทยดำหรือขมิ้นชันเพื่อเพิ่มการดูดซึม กินอย่างสม่ำเสมอ 4-6 สัปดาห์จะเริ่มเห็นผล 3-6 เดือนจะได้ผลเต็มที่ แต่ต้องจำไว้ว่า อย่ากินติดต่อกันเกิน 6 สัปดาห์ ควรพัก 2 สัปดาห์ และถ้ากำลังกินยาอยู่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
วันนี้ขอบคุณลุงหมอมาโกโตะที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่าเกี่ยวกับใบบัวบก สมุนไพรแห่งการเยียวยาที่ช่วยบำรุงสมอง นุ่นและทุกคนก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าใบบัวบกไม่ได้แค่เป็นผักธรรมดา แต่มันมีพลังในการเพิ่มสาร BDNF ที่บำรุงเซลล์สมอง ลดความเครียดออกซิเดชันและช่วยให้ความจำดีขึ้นจริงๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เราได้เรียนรู้วิธีเพิ่มการดูดซึมด้วยเคล็ดลับง่ายๆ แค่เติมพริกไทยดำหรือขมิ้นชัน และกินพร้อมไขมันดี ก็ทำให้ได้ประโยชน์เต็มที่แล้ว
ผมดีใจมากครับที่ได้มาแชร์เรื่องราวของใบบัวบก สมุนไพรที่คนไทยเรามีอยู่แล้ว ราคาไม่แพง แต่มีคุณค่ามหาศาล ผมอยากฝากให้ทุกคนจำไว้ว่า การดูแลสมองไม่ใช่เรื่องยาก ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรแพงๆ แค่เรารู้วิธีใช้สิ่งที่มีอยู่ให้ถูกต้อง กินอย่างสม่ำเสมอ ใบบัวบกก็สามารถช่วยบำรุงสมองของเราได้ดี ช่วยให้ความจำแข็งแรง ลดความเครียด และที่สำคัญคือ ช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง เริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การเลือกกินอย่างชาญฉลาดครับ
สำหรับทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ วันนี้เองลองเลือกสูตรที่เหมาะกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นตอนเช้า แคปซูลพร้อมอาหาร หรือนมอุ่นก่อนนอน อย่าลืมเติมพริกไทยดำหรือขมิ้นชันนะคะ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดความรู้ดูแลสุขภาพอีกมากมาย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ